สนับสนุนรายการโดย ปริ้นถูกดิจิตอล เริ่มต้นใบละ สอง บาท ล้างอาจรูปจากมือถือ ทำป้ายไวนิล ภาพสวยส่งงานไว สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด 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 หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า สี่ ห้า หรือแอดไลน์ผ่าน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลยค่ะ
คุณกำลังฟัง พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน รับฟังได้ณบัดนี้
พี่ตาสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณเนตรค่ะ
ครับโอ้โหเราไม่ได้คุยกันนานเลยนะพี่นะ
<chuckles> นานมากเลยค่ะ
โอ้อ่ะโอเคฮะพี่ตาฮะ
ค่ะ
ชื่อเรื่องว่าบ้านเช่าหลังนั้นเรื่องราวเป็นไงฮะเชิญเลยครับ
ค่ะ คือเรื่องนี้อะค่ะ มันไม่ใช่เรื่องของพี่โดยตรงนะคะ จะเป็นเรื่องที่พี่ได้รับฟังมาจากน้องคนหนึ่งค่ะ แล้วก็น้องอีกคนหนึ่งก็จะเป็น เป็น สอง คนค่ะ
อืม
อันนี้นี่จะเล่าเรื่องแรกก่อนนะคะ ที่ชื่อว่าเรื่องบ้านเช่าหลังนั้นนั่นน่ะค่ะ
ได้ครับ
ค่ะ เรื่องแรกนี้นะคะ ก็จะเป็นน้องที่รู้จักกันมานานแล้วล่ะค่ะ น้องคนนี้เขาชื่อว่าน้องติ๊กค่ะ
อืม
น้องติ๊กเล่าให้พี่ฟังว่าเมื่อ สิบเจ็ด ปีที่แล้วอะค่ะ ตอนนั้นน้องก็น่าจะอายุราว ๆ ยี่สิบเก้า ปีค่ะ ติ๊กเนี่ยเขาสอบบรรจุข้าราชการได้ค่ะ แล้วก็ไปบรรจุในอำเภอหนึ่งของจังหวัดเลยนี่แหละค่ะ ซึ่งอันนี้เราก็จะไม่ระบุนะคะว่าเป็นที่ไหนนะคะ
ได้ครับ
เป็นอำเภอที่ไกลบ้านของติ๊กพอสมควรค่ะ ติ๊กก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าเรา ขับรถ อย่างเงี้ย ซึ่งตอนนั้นก็มีแค่รถมอเตอร์ไซค์ ใช่ไหมคะ
อืม
ก็คงเป็นไปไม่ได้ที่จะไปเช้าเย็นกลับน่ะค่ะ ก็เลยคิดว่าถ้าเราไปเช่าบ้านอยู่ที่อำเภอนี้ก็น่าจะดี
อืม
แล้วเธอก็นึกได้ว่าเธอมีญาติซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องอะค่ะ เป็นข้าราชการอยู่ที่อำเภอเนี้ย ชื่อว่าพี่นิดค่ะ
ครับ อืม
พี่นิดกับน้องติ๊กน่ะค่ะ เขาเป็นญาติกันค่ะ
ครับ
ทีนี้ติ๊กเขาก็ไปบรรจุ ก็ทำเรื่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาก็เลยติดต่อหาพี่ติ๊กบอก "พี่ติ๊ก เนี่ยเรา สอง คนเนี่ยไปหาบ้านเช่าอยู่ด้วยกันไหม"
อืม
พี่ติ๊กเนี่ยแต่แรกเขาก็อยู่บ้านเช่าอยู่แล้วล่ะค่ะแต่ว่าในเมื่อน้องสาวชวนเนาะ
ครับ
แล้วก็ไปให้มันใกล้ ใกล้ที่ทำงานของน้องติ๊กเนี่ยมากกว่า
อืม
มากกว่าของพี่นิดอะค่ะ พี่นิดก็เลยยอมค่ะ
ครับ
ให้ยอมไปอยู่ด้วยกันกับน้องติ๊ก ก็ให้คนในที่ทำงานนั่นแหละค่ะหาช่วย ว่าที่ไหนนะที่มันใกล้ที่สุดที่เราไปมาได้สะดวก
อืม
แล้วเขาก็เลยเห็นบ้านหลังหนึ่งอะค่ะ ในหมู่บ้านที่อยู่ใกล้กับสำนักงานที่เขาทำงาน ที่ติ๊กทำงานน่ะค่ะ
ครับ
เขาติดป้ายไว้เหมือนประมาณว่าปล่อยให้เช่าค่ะ ปล่อยให้เช่าเป็นบ้านไม้ สอง ชั้นนะคะก็
อืม
หลังขนาดอยู่ได้สบาย สอง คนเลยล่ะค่ะ
อ้อ
ก็เลยชวนกัน
ครับ
กับพี่นิดบอกว่า "พี่นิดเนี่ย หนูน่ะไปเห็นบ้านหลังหนึ่งที่เขาติดป้ายไว้ว่าเขาให้เช่า
อืม
" เขาก็เลยไปเช่ากันค่ะซึ่งในสนนราคาในยุคสมัยนั้นก็ไม่แพงค่ะ
ครับ
ประมาณ พันห้า ราว ๆ นี้อะค่ะ ทั้งหลังเลย
อืม ครับ
ได้บ้านทั้งหลัง สอง ชั้นเลยนะคะ เป็นบ้านไม้ค่ะ โดยคิดกันว่าจะออกค่าเช่าบ้านเนี่ยคนละครึ่งค่ะ กับพี่นิดน่ะค่ะ
ครับ
ก็แรก ๆ อะค่ะคุณเนตร ที่เข้าไปอยู่ ก็อยู่กันด้วยความสุขสบาย
อืม
สงบสุข ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรแปลกประหลาด หรือว่าเรื่องชวนผวาอะไรเลยนะคะ
เออ
ก็อยู่กันไปโดยปกติ
ครับ
แต่แล้วผ่านไปเดือนหนึ่งค่ะ ผ่านไปเดือนหนึ่งแล้ว เดือนที่ สอง ในคืนหนึ่งติ๊กฝันว่า มีผู้หญิงแก่ ๆ ใส่ผ้าถุงชุดดำค่ะ
อืม
ทั้งเสื้อทั้งผ้าถุงเลยเป็นสีดำ เสื้อก็จะเป็นเสื้อแขนกระบอกสีดำว่างั้น
อืม
เขานั่งอยู่แล้วผม ผมรุงรังนะคะ ผมยาวแบบรุงรัง แต่ก็ไม่ได้ยาวมากอะค่ะ แต่ว่าหงอกทั้งศีรษะเลย
เออ
ดูก็รู้ว่าสูงอายุแน่นอนค่ะ เขานั่งในฝันนะคะ ที่ ที่ติ๊กเขาเห็นเนี่ย ก็คือเขานั่งอยู่ตรงกอไผ่ที่อยู่หลังบ้านเช่าค่ะ นั่งหันหลังค่ะ
อืม
นั่งยอง ๆ แล้วหันหลัง ติ๊กเขาก็ไม่ทราบว่าใครนะคะ เพราะว่าก็ดูลัก จากลักษณะท่าทาง คือไม่เคยเห็นในละแวกนี้ค่ะ ในบ้านเช่าแถวนี้เลย
ครับ
เขาก็เลยเรียกว่า "ยาย ยายทำอะไร?" ว่างั้น ยายคนนั้นหันมาค่ะคุณเนตร ปรากฏว่ายายคนนั้นกำลังกินไก่ดิบอยู่ค่ะ
อ๋อ
ปากเขานี่คาบไก่แล้วเลือดจะไหลย้อยเต็มมุมปากเลยค่ะ
อุ๊ย
หน้าตาคือแบบแสยะยิ้มเลยค่ะ หันมา
โอ้โฮ
ติ๊กเขาบอกตกใจมาก "พี่เอ๊ย" ว่างั้น บอก "หัวใจหนูนี่หล่นไปอยู่ตาตุ่มเลย
โอ้โฮ
เป็นภาพที่สยดสยองมาก เพราะว่าหนูเองเนี่ยก็ไม่เคยเห็นภาพแบบนั้นมาก่อนเลย
เออ เราเคยเห็นแต่ในหนังอืม
ตกใจค่ะ"ใช่ ๆ เขาบอกว่า "ถ้าให้หนูเปรียบนะ บ้านผีปอบยังไงอย่างงั้นเลย
อืม
ถ้าให้เปรียบเทียบอะ" เขาบอกเคยเห็นภาพแบบนั้นแต่ในหนัง
อืม อือ ๆ ๆ
เขาก็ตื่นค่ะทีนี้ ตื่นมา แต่ว่าคุณเนตร มันไม่ได้ฝันคืนเดียวค่ะ ติ๊กเขาฝันแบบนั้น
อืม
ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่หลายคืน
โอ้โฮ เออ
เป็นสัปดาห์เลยค่ะ
โอ้โฮ
ทีนี้ก็เลย
ครับ
มันก็นอนไม่หลับทุกครั้งที่ฝัน มันเรื่องเดิม
อืม
ยายคนเดิม สถานที่เดิม
อืม
ซึ่งมันคือกอไผ่ที่อยู่หลังบ้านเช่าเนี่ย แล้วเขาก็ เอ๊ กอไผ่มันก็ไม่ได้มีอะไรนะ เราก็ไปดู คือหลังจากที่เขาฝันน่ะ ติ๊กเขาไปเดินดูค่ะว่ามันมีความผิดปกติอะไร กอไผ่ไม่มีไก่ไหม มีซากไก่ไหม หรือว่ามีอะไรไหม
อืม
ไม่มีค่ะ
ครับ
ทีนี้น้องก็เลยทนไม่ไหว ไปเล่าให้พี่นิดฟัง บอกว่า "พี่นิด หนูฝัน
อืม
" บอก "หนูฝันเห็นยาย" หยุด พี่นิดบอกว่า "หยุด อย่าเพิ่งเล่า พี่จะเล่าของพี่ก่อน" ปรากฏว่าพี่นิดเล่ามา มันเรื่องเดียวกันเลยค่ะคุณเนตรฝันเหมือนกันเป๊ะเลย
โอ้ฝันเหมือนกัน
ใช่ ไอ้ติ๊กบอกว่าตกใจมาก เพราะสิ่งที่พี่นิดเล่ามามันเรื่องเดียวกัน มันฝันเหมือนกันทุกอย่างเลย
อื้อฮือ คือต่างคนต่างไม่กล้าเล่าให้กัน
ใช่ค่ะ
กลัวจะกลัวไง
ใช่
อืม
ถูกค่ะ
อืม
นิดบอกว่าถ้าจะเล่าให้พี่ติ๊กฟังก็กลัวว่า เอ๊ะ กินมากฝันมากเลอะเทอะหรือเปล่า ส่วนพี่นิดก็บอกว่าถ้าเกิดเล่าไปน้องฉันก็จะกลัว
อืม
อืม ก็เลยไม่มีใครกล้าเล่าค่ะทีเนี้ย หลังจากนั้นก็เลย สอง พี่น้องเนี่ยก็เลยชวนกันไปทำบุญที่วัดค่ะ ชวนกันไปทำบุญที่วัดด้วยความที่ไม่รู้ว่าเป็นใครหรอกนะคะก็
อืม
อุทิศส่วนกุศลให้คุณยายชุดดำอะไรก็พากันพูดไปค่ะ
ครับ
เพราะว่าเราไม่รู้จักชื่อเสียงเรียงนาม แล้วแถวนี้ในละแวกนั้นมันก็ไม่มียายที่มีลักษณะแบบนั้นน่ะค่ะ
ครับ
เขาก็เลยไม่ทราบว่าจะอุทิศให้ใคร ก็เลย
อืมอืม
นึกยังไงออกก็พูดไปแบบนั้นค่ะ
ครับ
พอไป ไปอุทิศส่วนกุศลให้ ไปทำบุญให้ กลางคืนต่อมาฝันอีกค่ะ คราวนี้มาเลยบอกว่า
อืม
"กูไม่เอาบุญ"
เฮ้ย
เออ "กูไม่เอาบุญ" บอก โอ้ ตายแล้ว ถ้าบอกมาถ้าไม่เอาบุญจะเอาอะไรล่ะทีนี้อะ
ครับ
ค่ะ มันก็เริ่มคิดแล้วค่ะว่าไม่เอาบุญเนี่ยมันจะเอาอะไร สอง พี่น้องก็กลัวกันมากเลยทีนี้ ไปถามที่ทำงานน่ะค่ะ ไปถามคนที่ทำงาน ซึ่งมันก็มีบางคนที่มี มีบ้านอยู่ในหมู่บ้านนั้นล่ะค่ะ
อืม
คนที่ทำงานเขาก็เลยเฉลยความจริงค่ะทีนี้
ครับ
ซึ่งเป็นความจริงที่ทำให้พี่นิดกับติ๊กอยู่บ้านหลังนี้ไม่ได้แล้วค่ะ
โอ้โฮ
เป็นบ้านผีปอบ
ครับ
บ้านที่มาเช่าอยู่เนี่ย เป็นบ้านของผีปอบยายคนนี้แหละ
อ้าว เหรอ
ก็ คือลูกหลานเขาเนี่ย พอยายคนนี้ตาย ใช่ไหมคะ
ครับ
เขาก็ไม่อยู่ ลูกหลานเขาเนี่ยเขาก็ย้ายไปอยู่บ้านหลังอื่น แล้วเขาปล่อยเช่าเป็นบ้านเช่าค่ะ
อืม
ส่วนที่บอกว่ากอไผ่อะ ที่คุณยายไปกินไก่สดเห็นไหมคะ มันมีศาลค่ะ
อื้อฮือ
มันมีศาลอยู่หลังกอไผ่นั่นแหละ นิดมันไม่ได้เดินอ้อมไปข้างหลัง
โอ้ ครับ
มันดูแต่ข้างหน้า ดูแค่คือไม่ได้ ไม่ได้เดินรอบไปข้างหลัง
เออ
ถ้าเดินอ้อมไปข้างหลังอะจะเห็นเลยค่ะ มันมีศาลอยู่
เออ
เขาทำให้แม่เขานี่แหละค่ะอยู่ คือยายคนนี้นี่แหละค่ะ
โอ้โฮ
อยู่ บอกโอ้โฮ
ครับ
ตอนที่เขามาเล่าให้พี่ฟังพี่ก็ตกใจนะคะ เพราะว่า เฮ้ย พี่ไม่คิดว่าคนใกล้ตัวจะมามีเรื่องแบบนี้ไง เพราะว่าเราก็เห็นแต่ในหนังในละครอะเนาะ
อืม ครับ
ค่ะ ทีนี้นิดเขาก็บอกว่า "หนูย้ายออกเลยพี่ตา หนูย้ายออกเลยกับพี่
อืม
กับพี่นิดอะค่ะ ติ๊กกับพี่นิดชวนกันย้ายออกเลย บอกอยู่ไม่ได้แล้ว" ว่างั้น
ครับ
ถ้าเป็นอย่างเงี้ย เขาก็ไปอยู่บ้านเพื่อนก่อนค่ะ ไปอาศัย ขออาศัยอยู่บ้านเพื่อนก่อน แล้วก็ค่อยขยับขยายค่ะ
อืม อืม
ค่อยขยับขยายย้าย
อืม
ไปหาบ้านเช่าใหม่ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็น
เออ
เป็นเรื่องแรกค่ะ
เออ เดี๋ยวผมถามนิดหนึ่งพี่ตา
ทีนี้ ค่ะ ค่ะ
คือทาง อ่า บ้านพี่เนาะ ทางจังหวัดเลย
ค่ะ
ก็จะมีแบบนี้เปล่าครับ เกี่ยวกับผีปอบ
มีแน่นอน
ผีอะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้ยังมีอยู่ไหมครับ?
มีแน่นอน มีค่ะ
เหรอ?
คุณเนตร มันมี สอง สอง อย่าง บ้านพี่มันติดลาวเนาะ แล้วก็เป็นประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
ก็เรื่องของไอ้เรื่องอย่างเงี้ย มันก็มีอยู่แล้วแหละ
เออ การเลี้ยงอะไรต่าง
ตามต่างจังหวัด
ๆนานา ก็ยังมีอยู่
มีมี มีค่ะ
เออ
ขนาดบ้าน
โอ้โฮ
บ้านพี่นี่ก็มีของรักษาเหมือนกัน เพราะว่าตอนที่คุณแม่เสียเนี่ย ก็มีคนเจอ เนี่ย เรื่องเกี่ยวกับคุณแม่นี่แหละค่ะ เดี๋ยวค่อยจะมาเล่าในโอกาสหน้า
อ๋อได้ได้ครับ
ค่ะ เป็นเรื่อง
แต่ทีเนี้ยปัจจุบันเนี่ย สมสมมุติว่าเรารู้ว่าบ้านนี้มี
ค่ะ
เป็นอย่างเงี้ย แล้วเราต้อง
ค่ะ
ต้องระวังยังไงพี่ หรือ
ต้องระวังยังไง ส่วนมากเขาก็จะไม่ไปเกี่ยวข้องด้วย
เออ เหรอ?
ก็จะไม่ไปยุ่งไปเกี่ยวด้วย มันมี สอง อย่าง คือปอบเชื้อกับปอบเล่นของ
อื้อฮือ
ปอบเล่นของนี่หมายถึงคนที่เขามี อาจ อาจเป็นหมอธรรมเก่า
อืม
อา ในกรณีที่เหมือนที่เราเคยได้ยินแถวบ้านพี่ก็ยังมี มีหมอธรรมอยู่ทุกหมู่บ้าน แทบจะทุกหมู่บ้านค่ะ
อืม
ก็เป็นหมอธรรมเก่า เราอาจจะรักษาของที่มีไม่ได้
เออผิดของผิดครูอืม
คือเลี้ยงเลี้ยงไม่ดี อา ผิดของผิดครู อย่างงั้นล่ะค่ะ
อืม
ของที่เคยให้คุณก็เลยกลับมาให้โทษ
เออ เออ
กลายเป็นตัวเองกลายเป็นปอบ แล้ว สอง ก็คือเป็นปอบเชื้อ การที่เอาปอบเชื้อมาเนี่ย ทางบ้านพี่เนี่ยเขาจะมาจากโบราณเลย บางที
อืม
บาง บาง ครอบครัวก็มาจากประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ
แล้วเอามาเพราะอะไร รวยค่ะ เขาจะให้คุณในด้านของการค้าขาย
อ๋อ
ให้คุณในด้านของการประกอบอาชีพ
เออ อืม
จะรวย
แต่ต้องแลก
รวยแบบ แต่ต้องแลกก็เขามาอย่างงั้น
อืม
ตายายเขาให้มาแบบนั้น ลูกหลานเขาก็รับมา รับมาเพราะอะไร เพราะว่าก็รวยเหมือนกันแต่
อื้อฮือ
แต่ว่าเท่าที่เห็นคือใช้ชีวิตคู่ไม่ได้
อืม
จะยาก ไม่ไม่ทราบเป็นเพราะสาเหตุใดเหมือนกันนะคะ
ครับ เออ ๆ ก็คือมัน <tsk> มันดีอย่างเสียอย่างแหละ
ใช้ชีวิตคู่ไม่ได้ ใช่ค่ะ แต่ถามว่ารวยไหม
เออ
หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้าไหม
เออ
ร่ำรวยเงินทองไหม การค้าขายประสบความสำเร็จไหม ปังสุด ๆค่ะ อันนั้นน่ะค่ะ
อืม
แต่ส่วนมากเขาก็ไม่ได้รบกวนใครหรอกค่ะ ถ้าเป็นอย่างงั้น
ครับ เออ
กรณีที่จะรบกวนคนส่วนมากแล้วนะคะ จะเป็นนี่แหละที่เขาเล่นของ
อืม
ค่ะ
เอาของไว้ไม่อยู่ ก็เที่ยวไปกินนั่นกินนี่เขา
อืมใช่ใช่ ใช่ค่ะ
เออเออ บางทีก็ไปให้คนอื่นเห็นเขาก็กลัว
ค่ะ
อืม คนท้องคนอะไรอย่างเงี้ย ก็น่ากลัวเนาะ
ใช่ค่ะ
เออ ๆ อ้าว นี่ครับ ถามเป็นความรู้ อะ อีกเรื่องหนึ่งครับพี่ตา
อันนี้เป็นเรื่องที่ สอง ค่ะ เป็นเรื่องของน้องมายด์ค่ะ
ครับ
น้องมายด์ก็เป็นน้องในแวดวงราชการที่รู้จักกันนี่แหละค่ะ
อืม
น้องมายด์เขาเล่าให้พี่ฟังบอกว่า มีอยู่วันหนึ่งนะคะ น้องมายเนี่ยเขามีเพื่อนอยู่ต่างอำเภอ เขาก็จะไปเที่ยว
อืม
จะไปเที่ยวบ้านเพื่อน เพื่อนมาชวนบอกว่า "เนี่ย มายไปเที่ยวบ้านสวนเราไหม?" อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
น้อง น้องป้อนน่ะค่ะ น้องป้อนเขาก็มาชวนมายไป ป้อนเขาบอกว่า เขามีบ้านสวนอยู่หมู่บ้านใกล้ ๆ กันนี่แหละเนี่ย อยู่อีกอำเภอหนึ่ง บอกไปเที่ยวไหม เราจะไปตกปลาไปอะไร มีกิจกรรมกันตอนเที่ยง แล้วก็จะกินข้าวเที่ยงด้วยกัน มายเขาก็เลยบอกว่า "เออ หนูก็สนใจนะ" ว่างั้น "
อืม
หนูก็สนใจ หนูก็เลยไป" น้องเขาว่านะ
ครับ
ก็เลยตกลงใจไปกับเขา
อืม
แต่บังเอิญว่าวันนั้นน่ะค่ะ คนก็เยอะ แล้วก็การตกปลาก็ มันก็เสี่ยงดวงอะเนาะคุณเนตร แล้วแต่ดวงว่าจะได้ไม่ได้
อืม เออ คนตกกันเยอะ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ทีนี้มันไม่ได้มันได้ช้านะคะ
ๆครับ
มันไม่พอกินสักที ส่วนเจ้ามายก็บอกว่า "โอ๊ย หนูก็ไม่ได้กินข้าวเช้าไป
อืม
วันนั้นน่ะ หนูก็เลยหิว เลยบอกว่า
เออ
เนี่ยนะ ขอไปหาอะไรกินดีกว่า ในหมู่บ้านเนี่ยเขามีร้านก๋วยเตี๋ยวไหม
ครับ
มีอะไรที่ขายของกินไหม บอกว่าเราขอไปนั่งกินก่อนดีกว่า รองท้องก่อน อย่างน้อยค่อยมาทานพร้อมกับเพื่อนทีหลัง
อืม
" อา ป้อนก็เลยบอกว่า "เนี่ย ตรงเนี้ย ไปตรงซอยตรงโน้นตรงนี้อะ เขามีก๋วยเตี๋ยวนะ
อืม
บอกมายไปกินก่อน" มายก็เลยชวนน้องอีกคนหนึ่งที่อยู่ใน วงที่ไปด้วยกันนั่นน่ะค่ะที่ไปกินข้าวเที่ยงด้วยกัน
ครับ
เป็นเพื่อน
อืม
ไปกินข้าวด้วยกัน ก็คือไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้าน มันเป็นบ้านไม้ สอง ชั้นค่ะ
ครับ
ที่ร้านนั้นน่ะค่ะ เขาก็ไปกิน กินเสร็จเรียบร้อยก็กลับ ก็กลับไปก็ทำอาหาร ทำปลา ทำอะไรกินกัน ตามแผนการที่วางไว้ค่ะ วันนั้นก็สนุกสนานชื่นมื่นด้วยดี
อืม
จบลงด้วยกิจกรรม
ครับ
แล้วก็กลับมาบ้านตัวเองค่ะ
อืม
ก็กลับมาก็สบาย ๆ ไม่มีอะไรค่ะ ก็ยังพูดถึงเหตุการณ์ที่ไปเที่ยวกันอยู่ว่า วันหลังเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปกันอีกค่ะ แต่ต่อมาไม่นานค่ะ เจ้ามายฝัน
อืม
มายมาเล่าให้ฟังที่ทำงานเลยบอกว่า "พี่ หนูทำไมฝันแปลก ๆ อะ" ว่างั้น
อืม
บอก "เอ็งฝันยังไงอะ?" "เนี่ยหนูไม่ได้หลับมา สาม คืนแล้วอะ
ฮะ
" บอก "อ้าว เป็นอะไร?" บอกบ้านของมายอะเขาอยู่ผ่านทุ่งนาค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปถึงบ้านมาย มันจะเป็นถนนใหญ่ ใช่ไหมคะ แล้วก็จะเป็นซอย
อืม
เป็นซอยที่ตัดจากถนนใหญ่ผ่านทุ่งนาไปประมาณเกือบกิโลเหมือนกันค่ะ
ครับ
ราว ๆ แปดร้อย เมตรอะค่ะ กว่าจะถึงตัวบ้านของมาย มายเขาบอกว่า เขาฝันเห็นผู้หญิงแก่ใส่ชุดดำ
อืม อืม
ผมหงอก มานั่งมองเขาอยู่ตรงริม ถ ตรงถนนที่เป็นคอนกรีตที่ผ่านทุ่งนานั่นน่ะค่ะ
เออ
นั่งตรงนั้นน่ะ มองหนูด้วยสายตาแบบน่ากลัวมาก เขามองหนูทุกวันเลยอะพี่ ว่างั้น
เออ
บอกหนูเลยนอนไม่หลับเนี่ย หนูก็ไปปรึกษาผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านนะ ไปสอบถามบอกว่า ใครมียายที่เป็นลักษณะแบบเนี้ย คนแก่แถวบ้านเรามีไหม มายก็เลยถามไป คนแก่แถวนั้นเขาก็บอกว่า "ไม่มี
อืม
บรรพบุรุษของใครก็ไม่มีหรอกลักษณะแบบเนี้ย ใส่ชุดดำผมหงอกทั้งหัวเนี่ย
ครับ
ที่มานั่งยอง
เออ
ๆ อยู่ริมทุ่งนาเนี่ย" ว่างั้น มันเลยเอามาเล่าที่ทำงานค่ะ มายมันก็เลยเอามาเล่าที่ทำงานให้พวกเราฟังกัน
อืม อืม
ก็มีน้องคนหนึ่ง น้องผู้ชายเขาบอกว่า "ลองกินยาแก้อักเสบอะไรดูไหม เผื่อจะ
ครับ
มัน มันไม่ใช่ว่ามันนอนไม่หลับอย่างเดียว มันมีอาการปวดตัวร่วมด้วยค่ะคุณเนตร
อืม
มันปวดตัวด้วย แล้วมันก็นอนไม่หลับ บอกว่าลองกินยาดูไหม
ครับ
ยาแก้อักเสบเผื่อว่ามันจะคลายกล้ามเนื้ออะไรได้" ว่างั้น บอก "หนูปวดตรงไหล่อะพี่ หนูปวดมากเลย กลางคืนหนูก็นอนไม่ได้ แล้วก็ตรงขา
อืม
ไล่จากบั้นเอวไปจนถึงเท้า" มันว่านะ
ครับ ครับ
ปวดทั้งตัวเลยไม่รู้เป็นเพราะอะไร มันก็ลอง ก็ไปหาหมอค่ะ กายภาพบำบัด ทำอะไรหมอเขาก็ให้ทำ มันก็ไม่มีผล ยาก็กิน
อืม
ทีนี้ก็กลับมาคุยกันใหม่ที่ทำงานบอกเอายังไงดี
อยู่ดี ๆก็เป็น
ไอ้น้องผู้ชาย อยู่ดี ๆ เป็นเองค่ะ ไม่มีสาเหตุ
อืม อืม
บอกหนูไม่ได้ไปยกของหนัก ไม่ได้ไปทำอะไรเลยนะ แล้วมันปวดได้ไงอะ ทีนี้น้องผู้ชายคนหนึ่ง คนที่เคยบอกให้แนะนำไปหาหมอบอกว่า "เอางี้ไหม มาย พี่พามึงไปเดี๋ยวนี้เลย" เขาบอก ข พ่อพี่อะที่เป็นพ่อเลี้ยงอะค่ะ เป็นหมอธรรม
อืม
เออ บอกในเมื่อทางวิทยาศาสตร์มันไม่หาย
ครับ
เราลองไถทางไสยศาสตร์กันดีไหม ผู้ชายคนนั้นเขาก็เลยบอกว่า จะขับรถพามายเนี่ย แล้วก็มีน้องผู้หญิงอีกคนหนึ่งตามไปด้วยค่ะ ไปบ้านพ่อเลี้ยงเขา ที่บอกว่าเป็นหมอธรรม อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งค่ะคุณเนตร
อืม
พี่ก็เห็นเขากับน้องเขาก็ออกไปกันตอนบ่ายวันนั้นเลย เจ้ามายก็ไป ขึ้นรถไปกับเขาค่ะ แต่พี่ไม่ได้ตามไปด้วยนะคะ น้องเขาก็หายกันไปหลายชั่วโมงเหมือนกัน เขากลับมาทีเนี้ย โอ้โฮ ทุกคนแต่ละคนหน้าตื่นมาเลยค่ะคุณเนตร
อืม
บอก "เฮ้ย เป็นอะไรกัน ทำไมหน้าตาตื่นแต่ละคนดูแบบอาการตอนไปกับตอนมามันคนละอย่างเลยอะ
ครับ
" เขามาเล่าให้ฟังหมดเลยค่ะ น้องมายมันเล่าว่า "พี่รู้ไหมหนูโดนอะไร" ว่างั้น
เออ
บอก "กูจะไปรู้เหรอว่าแกโดนอะไรมา" ผีปอบ
อ๋อ
ฮะ อะไรนะ ผีปอบอะไรอีก บอก "เนี่ยที่มันทับหนูอยู่เนี่ย ที่หนูเจ็บปวดไปทั้งร่าง มันจะเอาหนู คือจะกิน"
โอ้โฮ
จะกินเจ้ามาย ค่ะ บอกว่าจะกินเลย
เฮ้ย
เขาจะกินเลย เขาจะเอาเลย
ครับ อื้อฮือ
เขาจะเอาชีวิตไปเลยว่างั้น แล้วคนที่ไปทำให้เนี่ย ก็คือคุณตาที่บอกเป็นพ่อเลี้ยงของน้องผู้ชายเนี่ยค่ะ
อืม
เขาใช้มีดหมอ มายมันบอกนะ บอก "โอ๊ย พี่ หนูไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นแบบนี้ เขาก็ให้หนูนั่งเหยียดขา" ว่างั้น
อืม
นั่งเหยียดขา แล้วทีเนี้ยเขาเอามีดหมออันเล็ก ๆ อะพี่ มาลาก ลากไล่ตั้งแต่ ตั้งแต่ตรงโคนขามันนะคะ ไล่ลงไปจนถึงเท้า บอก "โอ้โฮ พี่เอ๊ย มันวิ่ง
อื้อฮือ
มันวิ่งตามมีดหมออะค่ะ
ครับ
วิ่งตามไปเลย
เออ
โอ้โฮ ความเจ็บปวดที่มันวิ่งตาม ทั้ง ๆ ที่เขาไม่ได้เอา มีด แค่เอามีดวาง
เออ
วางแล้วจับลาก แล้วเขาก็บริกรรมคาถาค่ะ คุณตาคนนั้นน่ะค่ะ บอก "โอ้โฮ หนูนี่เจ็บปบ เจ็บปวดมากจนสั่นไปหมดเลย" มันว่านะ
อืม
เอามีดหมอลากไปตรงไหน เจ็บตรงนั้นปวดตรงนั้นค่ะคุณเนตร
เออ
มันไปตามมีดหมอเลยค่ะ
เออ ๆ
บอก โอ้โฮ กว่าจะสำเร็จ กว่าจะทำได้เป็นชั่วโมง ว่างั้น
ครับ
แล้วเขาก็เอามาทำตามไหล่ตามอะไรของมันนี่แหละ เขาบอกว่า "แรงมากเลยนะเนี่ย ตัวเนี้ยมันแก่วิชา"
อื้อฮือ
คุณตาบอกอะค่ะ บอก "มันแก่วิชานะอีปอบตัวเนี้ย
อืม
มันจะกินมึงนะเนี่ย"
อืม
ว่างั้น
เหรอ
"ถ้าปล่อยเอาไว้อีกไม่นานมันจะกินมึง
ครับ
" เขาบอก ไมค์บอกว่า "อุ๊ย พี่เอ๊ย ดี ดีที่หนูไม่เป็นอะไรมากไปกว่านี้" ว่างั้น "ถ้าพี่เขาไม่พาไปหาพ่อเขาเนี่ย หนูไม่รู้จะเป็นยังไงต่อ เพราะว่าเราก็หาสาเหตุไม่ได้เนาะ
อืม
สาเหตุของความเจ็บป่วยที่มันเกิดอะค่ะ
ครับ
" คุณเนตร พอเล่าจบเนาะ ไอ้ติ๊กเดินเข้ามาค่ะคุณเนตร
อืม
ไอ้ติ๊กเดินเข้ามาอีก จากอีกห้องหนึ่งค่ะ มาถามมาคุยเรื่องอะไรกัน ติ๊กมานั่ง ไอ้มายมันเล่า พอเล่าเสร็จปั๊บค่ะ ไอ้ติ๊กตบโต๊ะดัง เลยค่ะคุณเนตร
เจอเหมือนกัน
อันเดียวกันค่ะบ้านหลังเดียวกันค่ะ
โอ๊ย คนคนเดียวกัน
ติ๊กกับมายเนี่ยมันคือหัวหน้ากับลูกน้องกันนะคะ เจ้าติ๊กเนี่ยมันเป็นหัวหน้าของไอ้มายนี่แหละค่ะ
อ๋อ
แต่เหตุการณ์มันเกิดต่างกันมาเป็นสิบ ๆ ปีแล้วอะค่ะ
โอ้โฮ
มันบังเอิญมากเลยค่ะคุณเนตร พี่เขานั่งอยู่ในเหตุการณ์ด้วยอะค่ะ วันนั้นน่ะค่ะ
อื้อฮือ
"เฮ้ย!"
หมายถึงบ้านเช่าหลังแรก
ว่างั้น มันหลังเดียวกันค่ะ
กับ ผ่านมา คือหลังเดียวกัน
เขากลายเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ ใช่
อ๋อ เป็น กลายเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว
มันกลายเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่มายมันไปกินนั่นแหละค่ะ
โอ้พระเจ้า โอ้
เออ
แล้วก็ยังเจออยู่
มันเป็นหลังเดียวกัน ใช่ ก็ยังเจออยู่ มันก็คือบ้านเช่าหลังนั้นนั่นเองค่ะ
อื้อฮือ
มันคือหลังเดียวกัน แล้วปัจจุบันนี้เขาก็ยังขายก๋วยเตี๋ยวอยู่นั่นแหละ แต่ก็ไม่รู้ว่ายังไง
เออ แล้วเขาเขาไม่รู้สึกอะไรบ้างอะเหรอว่า
ค่ะ เป็นคนใหม่มาเช่าอยู่ เขาไม่รู้
อ๋อ
เขาอาจจะเลี้ยงดี หรือว่าเขาอาจจะมีวิชา หรือว่าเขาอาจจะยังไง
อื้อฮือ
ก็ไม่รู้ เขาถึงอยู่ได้ เพราะว่าเจ้าติ๊กมันอยู่ไม่ได้
จะกล้าไปกินก๋วยเตี๋ยวไหมอะ
เออ บอก โอ้โฮ
เฮ้ ย โอ้โฮ จุดใต้ตำตอ
จุดใต้ตำตอค่ะ ติ๊กกับมายมันคือหัวหน้ากับลูกน้อง ส่วนหัวหน้าเนี่ยไปเจอตอนที่บรรจุข้าราชการใหม่นู้น เป็น
อืม
สิบ กว่าปีผ่านมาแล้วค่ะ
อื้อฮือ
เอาของมายเนี่ยมันเพิ่งเกิดเนี่ย ปีสอง ปีมานี้เองค่ะ
อืม
ไม่นานนี้เอง
แล้วแล้วอย่างงี้จะ จะทำยังไงอะ จะให้เขาไปยังไงอะ แล้วทีเนี้ยไอ้ถึงขนาดที่ว่ามาทำร้ายแล้วนะ
ใช่ค่ะจะเอาชีวิตแล้วอะเข้าแล้วอะ
เข้าตัวแล้วนะ จะเอาชีวิตแล้ว อันนี้ถือว่าอันตรายแล้ว ถ้าต่างคนต่างอยู่ก็โอเค
ใช่ค่ะ
อ่า ไม่ ไม่ยุ่งกัน แต่นี่ถือ
ใช่ค่ะ
ถือว่าเข้ามาทำร้าย แล้วถ้าเกิดว่าวันนั้นไม่มีหมอธรรมมาแก้ทำไงอะ
ใช่ เราก็ไม่รู้ว่ากรณีของมายจะจบลงแบบไหนค่ะ
โอ๊ย น่ากลัวนะ
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะเอาชีวิตอะ ถึง ถึงขั้นนี้แล้วอะของเจ้ามายอะ
อื้อฮือ มันเหมือน
อืม
มีคนเคยเลี้ยง แล้วก็เกิดว่าวันหนึ่งเขาอาจจะไม่มีเจ้าของ คนดูแลหรือไม่มีคนเลี้ยง
อืม
ก็อาจจะแบบออกมาทำโน่นทำนี่นะ
อา ใช่ค่ะ
โอ๊ย อยู่ไกลกันไหมครับ จากที่พี่อยู่?
จากที่พี่อยู่ไม่ไกลมากค่ะคนละอำเภอค่ะ
<chuckles> เหรอ โอ้โฮ
คนละอำเภอ แต่พี่ก็ไม่เคยไปหมู่บ้านนั้นหรอกค่ะ
เรียกว่าใกล้ เออ เรียกว่าใกล้เลย
ค่ะอยู่คนละอำเภอค่ะ
เรียกว่าใกล้เลย โอ้โฮ รอดมาได้ก็บุญนะ
รอดมาได้ก็บุญ แต่มันบังเอิญที่สุดเลยที่มันเป็นบ้านหลังเดียวกันน่ะ แบบโอ๊ย
เออแล้ว แล้วหมอธรรมเขาได้พูดอะไรไหมครับว่า
เออ
แบบเป็นยังไง ๆ ต้องอะไรยังไง?
เขาก็บอกว่า มัน มันอยู่คนละที่อะเนาะ แล้วเขาก็คิดว่ามันเป็นแม่ของเจ้าของบ้านหลังนั้นด้วยอะ
อืม อืม
เออ บ้านเช่านั่นล่ะ เราไม่รู้ว่าคนที่เขาไปขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ย เขาเลี้ยง เขาบูชาเพื่อที่จะให้ลาภให้ผลอะไรเราหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าเขา
อืมอืม
เขาทำการค้าอะค่ะคุณเนตร
อืม
มันก็อาจจะเป็นคนละฟีลกันกับเราหรือเปล่า พอเขาไปอยู่แล้ว เขาถึงอยู่ได้ไงคะ
อืม
เพราะปัจจุบันเนี้ยเขาก็ยังทำกิจการการค้าอยู่ที่บ้านหลังนั้นได้อะ
อืม อื้อฮือ อืม ไม่กล้าไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว
อืม
<chuckles>
<chuckles>
เอาว่าไหม
เออเจ้ามายมันบอกว่า
เออ
"พี่ หนูมานึกย้อนไปนะ" ว่างั้น ว่า "ทำไมทำไมมันเข้าหนูได้อะ
เออ
" ไอ้มายมันก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมันอยู่เหมือนกันค่ะ
อืม ๆ
แต่บังเอิญวันนั้นมันถอดออกค่ะ
อืม
อ
อืม มันืเป็นจังหวะ
ม จังหวะพอดีเลย
เออเออ ๆ ๆ
จังหวะพอดีเลย เหมือนกับว่าเขาจะบอกว่าคนมันซวยหรือเปล่า มันดวงซวยหรือมันยังไงกัน
เออดวงชะตามัน
ดวงชะตา
มัน มันทำให้เกิดพอดี เออ
ค่ะ ใช่
โอ้โฮ นี่คือสอง
อืม
เรื่องพี่ตานะ
ใช่ค่ะ
เออ มีมี สอง เรื่องใช่ไหมวันนี้
ค่ะใช่
อาโอ้โฮ
สอง เรื่อง
แต่ สอง เรื่องนี้ผม ฟังแล้วผมรู้สึก รู้สึกกลัวนะ เออมันประจวบเหมาะอะไรก็ไม่รู้ที่แบบ
ใช่ อือ อืม
มันเจอคนละ สิบ ปีผ่านไป
ใช่ สิบ กว่าปีผ่านไปอะค่ะ
แต่เป็นคนคนเดียวกัน
ค่ะ
โอ้โฮ อันนี้
ปอบตัวเดียวกันบ้านหลังเดียวกันเลยค่ะ
แรงแรงกว่าเดิม
แต่นี่เขาแรงขึ้นแล้วค่ะ
อื้อฮือ อันเนี้ยน่ากลัว ความรู้สึกผมนะ
ค่ะ
บางทีเราอะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนไปเนี่ย เห็นคุณยายแก่ ๆ อยู่อะ นั่งอยู่ทำโน่นทำนี่ ก็สงสารนะความรู้สึกเรา
ค่ะ
แต่คนที่เขารู้เขาอาจจะ
ใช่
อ่า จากไป แต่ถ้าเราไม่รู้เนี่ย เออ นะ มันก็เสี่ยงเหมือนกันนะ
อื ม
เออ กับการไปเจอแบบนี้
เสี่ยงๆ
โอ้
ใช่
ทุกวันนี้บ้านหลังนี้ก็ยังอยู่
ยังอยู่ค่ะ
เออ แล้วก็ขายก๋วยเตี๋ยว
ยังอยู่ ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ค่ะ
เอร็ดอร่อยกันนะ
ใช่ค่ะ <chuckles> เออ
<chuckles> เอ อ ๆๆ อ้าว โอเคครับพี่ตา
อืม
ขอบคุณมาก
ค่ะ
ๆ เลยกับเรื่องเล่าที่นำมาฝากกัน
ค่ะ
น่ากลัวครับ
ค่ะ
นี่คือเรื่องเล่าของคนที่อยู่ในพื้นที่เลยนะ แล้วเขาก็อยู่ตรงนั้น
ค่ะ
แล้วก็มี story แบบเนี้ย อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เรื่องของปอบ
ค่ะ
เรื่องของอะไรแบบเนี้ย บางทีเราไม่รู้หรอกกับการที่เราไม่เจอ เราอาจจะมองว่า
ใช่ค่ะ
เฮ้ยมันเป็นเรื่องเพ้อเจ้อ มันเป็นเรื่องที่แบบคิดกันเอง แต่คนที่เขาอยู่ในพื้นที่เนี่ยเขารู้ดีว่า ไอ้เรื่องที่เขาคิดกัน ที่เขาทำกันเนี่ย มันเป็นเรื่องจริง
ค่ะ
ถ้าไม่เรื่องจริงก็คงไม่เป็นแบบนี้แล้วมันก็มีให้เห็นจริงๆนะกับสิ่งที่คนที่เล่นวิชาแล้วก็อ่าของเข้าตัวอ่ะก็กลายเป็นเป็นปอบ
ใช่
อ่า
ค่ะ ใช่
เป็นปอบเชื้อเป็นหาก้อมอะไรเงี้ยที่เขาเล่าเล่ากันเนาะพี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เออ อ่ะโอเคพี่ตาขอบคุณมากๆกับเรื่องเล่าฮะ
ค่ะค่ะ
ก่อนจะวางสายพี่ตาฝากเอาให้ฝาก Facebook ดีกว่าเห็นพี่ตาทำคลิปต่างๆนานาโอ้
อ๋อ <chuckles> ใช่ๆ <chuckles>
ถ่ายรูปสวยๆวิวสวยๆเนี่ยเอออย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์พี่ตาด้วย Facebook อะไรฮะพี่ตาฮะ
อ๋อ มันเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
อ่า
สุพัตรา พรหมใจค่ะเป็น
อืม
เอส ยู ค่ะ แล้วก็ พี ยู
อืม
ดับเบิล ที ค่ะ ตัวที
อืมอืม
สองตัว อาร์ เอ อ่านเป็นสุพัตรานะคะ แล้วก็
เออ
พรหมใจก็ พี อาร์ โอ เอ็ม เจ เอ ไอ ค่ะ
เออเออเออ
จะเป็นรูปผู้หญิงใส่เสื้อสีแดงๆ
เรา
นั่นแหละค่ะ
เออสวยๆนั่นแหละเอ
<chuckles>
อเนี่ยเขาถ่ายวิวถ่ายอะไรตังจังหวัดเลยเนี่ยบางทีเขาถ่ายมาเราเข้าไปดูบ่อยๆเราก็เหมือนเราอยู่ในเหตุการณ์นะ
ค่ะ เหมือนเราอยู่ในเหตุการณ์ใช่ไหมคะ?
เออวิวมันสวยหมอกมันทึบมันดูแบบเออบรรยากาศเนี่ยถึงจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นอ่ะแต่มันมีความรู้สึกได้เลยว่าแบบมันคงจะแบบสดชื่นอ่ะเออนะครับอ่ะฝากติดตามพี่ตาด้วยละกันนะครับกับ
ค่ะ ค่ะ
Facebook ของพี่ตา
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากๆครับพี่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอเรื่องต่อไปนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ได้ครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ